สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำ challenge นะครับ challenge ที่ 1 ฝึกปรือเรื่องพื้นฐานให้ชำนาญนะครับ ก็คือ ใส่แหวนเลือดครับ ไปซื้อที่ NPC ก็ได้นะครับ ข้อ 2 ขวดยาระดับ magic ครับ ขวดอะไรก็ได้นะครับ ข้อ 3 passive ขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ พวก keystone ครับ จะมี 3 อย่างเล็กกลางใหญ่นะครับ ใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ challenge ที่ 2 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 1 challenge นี้ทุกคนน่าจะผ่านเองได้นะครับ challenge ที่ 3 ผ่าน quest เหล่านี้นะครับ เป็น quest ตาม Act 1 ถึง Act 10 นะครับ ถ้าทำ quest ทุก quest ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะครับ challenge ที่ 4 นะครับ สยบบอสตาม Act 1 ถึง Act 5 นะครับ challenge ที่ 5 ข้อ 1 สยบ Exile นะครับ อันนี้เจอง่ายนะครับ เดี๋ยวมันก็เสร็จเองนะครับ มันออกมาให้ค่าเองครับ ข้อ 2 ใช้ Corrupt Essence นะครับ โดยเราต้องมี Corrupt Essence ก่อนแล้วไปกดใส่มอนที่โดนน้ำแข็งเกาะครับ ข้อ 3 เหยียบมือบีดนะครับ รอจบก็จะเสร็จนะครับ ข้อ 4 เหยียบหลุมมาบิดนะครับ แล้วก็ตามไปฆ่ามอนจนเสร็จนะครับ challenge ที่ 6 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 2 อันนี้ก็เป็นเสาของลีกนี้นะครับ ถ้าลงจนครบทุก wave โดยไม่กดรับรางวัลก่อนก็จะผ่านเองนะครับ challenge ที่ 7 ใช้ไอเทมเงินตาเหล่านี้นะครับ Essence Fossil น้ำมันไบตัวเลข Metamorph นะครับ Essence drop จากมอนที่โดนน้ำแข็งนะครับ คลิกขวาแล้วใส่ไอเทมไปเลยนะครับ ฟอสซิลหาได้จากเมืองนะครับ และเสาหลีกนี้ก็หาง่ายเหมือนกันนะครับ เอาไปใส่ในนี้นะครับ หรือว่าซื้อจาก NPC นะครับ กดวางใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวาใช้กับไอเทมครับ น้ำมันไบนะครับ หาได้จาก map เชื้อรานะครับ หรือว่า NPC ที่เจอใน map ทั่วไปครับ วิธีใช้ก็มาคุยกับ NPC นี่นะครับ แม่ชีนี่นะครับ แล้วก็เจอไอเทม เอาสร้อยใส่นะครับ หรือว่าเป็น map เชื้อราก็ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็เจิมไปเลยครับ ตัวเลข Metamorph นะครับ หาได้จาก map ทั่วไปนะครับ จะเจอมอนให้เก็บเศษเอาไปใส่ในหลอดทดลองนะครับ และเสาหลีกนี้ก็เจอง่ายอยู่นะครับ ไว้ craft แหวนสร้อยเข็มขัดนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ challenge ที่ 8 นะครับ ก็ฆ่าบอส Act 6ถึง10 นะครับ challenge ที่ 9 ผ่านการเผชิญหน้าระดับ 2 นะครับ เดินผ่านกระจกเดเรเลียมนะครับ ผ่านแผนที่ไบระดับ rare นะครับ ก็จะเป็น map เชื้อรานี้นะครับ ระดับ rare ก็กดฮาชิมิใส่ไปเลยครับ สยบนายพลกองพัน1คนนะครับ ก็เป็นเสาม่วงๆนี้นะครับ มันจะแบ่งทัพเป็น2ฝั่งนะครับ มันจะสุ่มนายพลเกิดอยู่ข้างหลังสุดนะครับ ก็ให้วิ่งไปดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ สยบมหาสถาปนิกก็เป็นบอสของวัดนะครับ เนี่ยครับ จะอยู่ห้องสุดท้ายนี้นะครับ challenge ที่ 10 นะครับ ใช้สูตรขายของ สีก็3ลิงก์3สีนะครับ เจาะก็พวกของ6รูนะครับ ที่อัพ gem ก็ gem ที่มีเปอร์เซ็นต์รวมได้ 40% มาขายรวมกันนะครับ แหวนการธาตุก็เอาแหวน Two Stone Ring 3 แบบมาขายนะครับ ขวดก็หาขวดไฟไฟฟ้าน้ำแข็งที่มีออฟหลบหลีกมาขายนะครับ gem คุณภาพ 20 หา gem เลเวล 20 แล้วก็ที่อัพ gem 1 เม็ดขายนะครับคำจารึกก็เอาคำจารึก 5 อันนะครับ ขายจะสุ่มออกมาเป็นคำจารึก 1 อันนะครับ ตัวเลข metamorph นะครับ ก็ขาย 3 อันครับ challenge ที่ 11 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าระดับ 3 สยบ monster unique ที่ถูกผีสิงนะครับ ใช้คำทำนายจะช่วยให้ง่ายขึ้น หรือถ้าไม่สนใจเดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะครับ บาง map มันก็เจอง่ายอยู่นะครับ เปิดกล่องนี้หรือภัยระดับ unique นะครับ ให้ลงแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้ายังไม่ลงบางทีมันก็สุ่มเจอใน map ทั่วไปนะครับทำการแลกเปลี่ยนคาดิโลนะครับ ถ้าไปลงโซนของเล็กอีโจเนี่ยนะครับ ก็จะเจอง่ายหน่อยนะครับ ถ้าอัพ passive ของคาดิโลนะครับ ผ่านการโจรกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็ให้ลง map พวกนี้นะครับ พิมพ์เขียวนี้นะครับ challenge ที่ 12 นะครับ สยบพายโลหิตใน map คิมสันนะครับ ต้องโดนสาบเทมนะครับ ทั้ง monster และเรานะครับ ก็ให้ซื้อแหวนนี้นะครับ จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ gem เทมครับ โดยแหวนนี้จะเปลี่ยนคำสาปเป็นออร่านะครับ แล้วก็คำสาปนั้นก็จะโดนที่เราด้วยนะครับ พอใส่สาปแล้วเราก็เอาไปฆ่าบอสได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอมันสาปนะครับ สยบผู้ล้างแค้นกาดดำนะครับ ก็ให้ใส่สาบลบไฟฟ้านะครับ ใส่แล้วก็ไปฆ่าเหมือนบอสตัวแรกเมื่อกี้นะครับพายโลหิต เหมือนกันเลยนะครับ สยบบอสในแผนที่ Primordial Pool นะครับ โดยที่ให้มีแท็บแบบนี้นะครับ 8 อันขึ้นไปนะครับ ก็มันจะไล่ครั้งละ 3 แท็บนะครับ ก็วิ่งวิ่งวนไปจนมันครบ 8 นะครับ แล้วค่อยฆ่าครับ สยบบอสในแผนที่เลไลนะครับ โดยที่มีร่างโคลนทำงานอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ ข้อสังเกตก็คือเราต้องฆ่าตัวที่มันเดินเดินอยู่ครับ มันไม่ได้ยิงเรานะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวจริงนะครับ challenge ที่ 13 นะครับ แลกไพ่พยากรณ์นะครับ ก็ส่วนมากมันจะ drop ตาม map นะครับ เป็นการ์ดที่หาค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกการ์ดพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็หาซื้อเอานะครับ ถ้าขาด challenge ที่ 14 นะครับ ได้รับของรางวัลคำขาดนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะผ่านได้เองนะครับ เพราะว่าเสาลีกเนี่ยมันก็สุ่มของตกมั่วๆออกมานะครับ challenge ที่ 15 การเผชิญหน้าพิธีกรรมนะครับ ก็จะเป็นเสาของลีกที่แล้วนะครับ ผ่านพิธีกรรม 1 ครั้ง ผัดผ่อน1ของ 1 ชิ้น หมุนของ 1 ครั้ง และใช้ control ก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเราเคลียร์เสาแล้วนะครับ ก็ให้คลิกขวาแล้วก็ไปใส่เสานะครับ มันก็จะได้ control ท่วมเลือดมานะครับ ถ้าได้แล้วเราก็เอามาเปิดใส่คู่กับ map ในเครื่องเปิด map นะครับ challenge ที่ 16 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าระดับ 5 อัปเกรด Beaststone นะครับ ก็กด Blessing ใส่ Beaststone ได้เลยนะครับ ข้อ 2 เปิดบททดสอบเขาวงกตนะครับ ก็คือการเอา offering นะครับ ใส่เข้าไปใน map เลยนะครับ แล้วก็เปิดข้อ 3 ใช้ Well Short Orb นะครับ ก็คือเป็นไอ้ตัวนี้นะครับ คลิกขวาใส่ใน item rare นะครับ ข้อ 4ทำให้วิหารเป็น item นะครับ ก็คือ จะเป็น item ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อเราลงวิหารจนเปิด map ได้นะครับ มันก็จะมีให้กดแปลงเป็น item นะครับ challenge ที่ 17 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 3 นะครับ ก็ถ้าเรากดเสาหลีกจนครบ เดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะครับ จะเป็นจำนวน wave ของเสาหลีกนี้นะครับ challenge ที่ 18 นะครับ สยบ 5 ผู้พิชิตสุดขอบโลกนะครับ ในการอัพจำนวน item ของ map นะครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับอันสุดท้ายก็ฆ่าไซรัสนะครับ challenge ที่ 19 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าระดับ 6 เปิดผลึก essence ผ่านมือบีด เปิดกล่องนะครับ สยบ Harbinger นะครับ เปิดที่ซ่อนโจร เก็บเกี่ยวแปลงผักนะครับ เปิดแผนที่ที่มี mod โชคเข้าข้างผู้กล้านะครับ เปิดจากเครื่องได้เลยครับ แล้วก็อันที่2ครับ เลือกโชคเข้าข้างผู้กล้านะครับ challenge ที่ 20 ผ่านเขาวงกตถ้าพูดง่ายๆก็เป็นที่ที่เราไปเปลี่ยนคลาสนะครับ 1 2 3 4 Challenge ที่ 21 ผ่านสถานหล่อหลอมของเมเวนนะครับ ก็ให้มากดที่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ ต้องกดเมเวนเป็นสักขีพยานนะครับ ถ้าเราลงจนหลอดฟ้ามันครบนะครับ หลอดฟ้านี่ก็ได้จาก การที่ เราลง map ไปฆ่าบอสโดยมีเมเวนเป็นสักขีพยานนะครับ ก็ถ้าลง map หนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ไปลง map ที่มันยังไม่ได้เป็นสักขีพยานนะครับ ก็ให้หลอดมันจนเต็มนะครับ แล้วเราก็เอา คำเชิญของแต่ละโซนไปลงนะครับ Challenge ที่ 22 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าระดับ 7 สยบ Metamorph นะ ห้องทดลองนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ สยบบอสเมืองนะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้ สุ่มเจอในเมืองนะครับ สยบบอสสัตว์นะครับ ก็ หายากพอสมควรนะครับ แนะนำให้ซื้ออันนี้นะครับ ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วกดคลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้มาคุยกับแท่นบูชาโลหิตนะครับ จะมีให้เราเลือกเปิดวาร์ปนะครับ ของบอสนะครับ อันสุดท้ายก็สยบบอสประจำแผนที่ขณะที่ได้รับผลจาก สถานบูชาเทพเจ้านะครับ ทำค่อนข้างยากนะครับ แนะนำให้ซื้อ พวกอัญมณีที่เป็น unique นะครับ มันจะมี mod ที่ทำให้สถานบูชา มีต่อ map 100% นะครับ ให้ใส่เข้าไปในแอดลาสนี้นะครับ ตามโซนนะครับ แล้วเราก็ลง map ตามโซนนี้นะครับ มันจะเกิดสถานบูชา 100% นะครับ ก็สุ่มจนกว่าจะเจอ DY นะครับ หรือว่าที่เป็นอมตะนะครับ พอเจอแล้วก็เก็บแล้วก็รีบไปฆ่าบอสครับ Challenge ที่ 23 นะครับ ก็เก็บเลเวลจนถึง 90 นะครับ Challenge ที่ 24 อัพแต้ม 10 แต้มให้แต่ละโซนของ map นะครับ แต้มหาได้จากการที่เราลงโดยมี เมเวนเป็นสักขีพยานนะครับ โดยใช้พวกนี้นะครับ Challenge ที่ 25 นะครับ ผ่านแผนที่ที่มี mod 8 อย่างนะครับ โดยเป็นแผนที่ระดับ rare ติด corrupt นะครับ ก็คือเป็น map ที่เรา corrupt เองนะครับ หรือ drop จาก มอนทั่วไปนะครับ วิธีการดู mod ก็กด alternate นะครับ เราก็นับได้เลยนะครับ นับจากวงเล็บเลยก็ได้นะครับ Challenge ที่ 26 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 4 นะครับ อันนี้ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านนะครับ ถ้า ลงเสาแล้วไม่กดรับของก่อนนะครับ Challenge ที่ 27 นะครับ สยบเป้าหมาย Betrayal นะครับ ต้องให้ กัปตันนะครับมี 3 ดาวนะครับ แล้วก็ ลงฆ่าบอส ขององค์กรนะครับ Challenge ที่ 28 นะครับ ผ่านแผนที่ unique หาได้จาก map ทั่วไปนะครับ หรือว่าในซาน่าก็ได้นะครับ Challenge ที่ 29 นะครับ สยบบอสท้ายเกมนะครับ Elder ก็ลงได้จากเศษ4อันนี้นะครับ หาเศษได้จาก map พวกนี้นะครับ Shaper ลงได้จากเศษพวกนี้นะครับ หาได้จาก map พวกเป็น Phoenix Minotaur Hydra พวกนี้นะครับ อสิรินะครับ ให้ลงจาก เศษพวกนี้นะครับ 4 อัน หาได้จากการลงเศษพวกนี้นะครับ หรือหาได้จากเสานะครับ เศษพวกนี้ ต่อไปก็ลง เศษม่วงนี้นะครับ 4 อันนี้ หาได้จากคำทำนายนะครับ แนะนำให้ซื้อเอานะครับ อันสุดท้ายหัวใจแห่งส่วนนะครับ ก็หาได้จากโซนเล็กโปนะครับ โดยการอัพ passive ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้มีโอกาสเจอนะครับ หรือ ถ้าง่ายๆก็ไปซื้อเอาเลยนะครับเป็นที่ 30 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 5 ข้อแรกขณะที่มีสถานะ ย่อยยับระดับ 6 นะครับ ก็ ให้อัพผี เวล1นะครับ แล้วก็ให้ผีตีเรา 6 ครั้ง แล้วก็วิ่งวิ่งวนๆจนจบนะครับ ข้อ 2 ขณะที่ได้รับผล 50% จาก เปราะบางทวีคูณนะครับ ส่วนอันนี้เจอเมื่อไหร่ก็อัพไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านครับ ข้อ 3 ขณะที่ได้รับผลจาก ศักยภาพอันแสนแพงนะครับ ส่วนอันนี้ยากหน่อยนะครับ ให้หาเสาที่มันให้ยืนในวงนะครับ พอกดผลจากอันนี้แล้วก็ ให้ทำแบบนี้ครับทุกรอบ โดยการยืนวงสุดท้ายนะครับ ให้เกือบจะเต็มนะครับ แล้วก็ รอ buff ขึ้นแล้วเราก็ วิ่งเข้าไปในวงเลยนะครับ buff นี้อยู่ได้แค่ประมาณ 2 วินะครับ ต้องมีสติหน่อยนะครับ ข้อ 4 ขณะที่ได้รับผลจากความเกรียงไกรอันแสนแพงนะครับ ถ้าเจอก็อัพไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่าน เพราะว่าโอกาสมันค่อนข้างที่จะเสร็จง่ายอยู่นะครับ Challenge ที่ 31 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 6 อันนี้ก็ทำง่ายอยู่ครับ เจออันไหนก็อัพระดับ 3 ไปเลยนะครับ Challenge ที่ 32 นะครับ ให้ฆ่าบอส map พิษนะครับ ขณะที่ เราและบอสมีสถานะยั่วยุนะครับ เมื่อบอสไล่ skill ใส่เรานะครับ เราจะติดสถานะยั่วยุที่เป็น แดงๆอยู่บนหัวนะครับ ให้เรากด war cry skill ไหนก็ได้นะครับ กดเสร็จก็ให้รีบฆ่ามาเลยนะครับ ข้อ 2 ฆ่าบอส map โคโลเนตนะครับ ขณะที่บอสและเรามีผลของ Mountain Shield นะครับ Mountain Shield ก็เป็น skill นี้นะครับ ให้เราใส่ถุงมือนี้นะครับ จะทำให้บอสมันไม่ตายนะครับ เมื่อเราทำ damage จนบอสเลือดเหลือ1นะครับ รอให้บอสใช้ skill Molten Shield นะครับ แล้วเราก็กด Molten Shield ตาม แล้วก็ใช้ skill Chaos หรือพิษฆ่ามันนะครับ ข้อ 3 ฆ่าบอส map Ticket นะครับ โดยที่ไม่โดน skill Sunder นะครับ ต้องฆ่าบอสตอนที่ ลิงมันไล่ Sunder นะครับ วิ่งวนๆไปนะครับ ตอนลิงมันทุบพื้นไล่ skill Sunder รัวๆนะครับ ก็ให้ฆ่าตอนนั้นนะครับ ข้อ 4 ฆ่าบอสบีดดำนะครับ โดยที่ให้มือบีดเปิด 4 อันนะครับ เราค่อยฆ่านะครับ ต้องลงบีดดำที่ ระดับ 3 กับ 4 นี้นะครับ จะเป็นมอนเวล 81 ขึ้นไปนะครับ ก่อนจะเข้าไปฆ่าก็ ให้วิ่งทำ damage ทีละนิดนะครับ รอให้มือบีด เปิด 4 อันแล้วเราก็ รีบเหยียบให้ครบ 4 อันแล้วรีบฆ่ามาเลยนะครับ challenge ที่ 33 นะครับ สยบผู้คุม บททดสอบนะครับ ก็เป็นบอสของลีกนี้นะครับ สุ่มเจอได้จากการลงเสาของลีกนี้นะครับ challenge ที่ 34 สยบเมเวนนะครับ เอาตัวนี้ไปลงหาได้จากการรวมเศษนี้นะครับ เศษก็หาได้จากคำเชิญเมเวน ต่างๆนะครับ challenge ที่ 35 ผ่านการเผชิญหน้าคำขาดระดับ 7 นะครับ ก็จะเป็นคำขาดจารึกนะครับ จะมี ประเภทการท้าทายอยู่นะครับ อยู่ 4 ประเภทนะครับ ให้ลง เลเวลของด่านที่ 81 ขึ้นไปนะครับ challenge ที่ 36 นะครับ การสำรวจสมุดแผนที่นะครับ ให้ลง map tier อะไรก็ได้นะครับ ไปฆ่าบอสโซนละ 150 map นะครับ challenge ที่ 37 นะครับ เปิดหีบวัตถุโบราณวาวนะครับ ก็จะเป็น item นี้นะครับ เอาไปใส่เครื่องเปิด map แล้วให้เราลงเข้าไปเปิดกล่องนะครับ หาได้จาก การ drop ทั่วไปนะครับ challenge ที่ 38 นะครับ สยบผู้คุมบททดสอบอย่างมีเงื่อนไขนะครับ ก็เป็นบอสของลีกนี้ ข้อแรกนะครับ ห้ามโดนบัตรโอบนะครับ จะเป็นลูกกลมๆ ลูกบอลกลมๆนะครับ ข้อ 2 สยบโดยไม่โดน spear นะครับ จะเป็นหอกที่มันถืออยู่นะครับ จะปาในช่วง หยุดเวลาครั้งแรกผ่านไปนะครับ ข้อ 3 ให้เก็บเงินนะครับ เงินจะอยู่ในก้อนหิน ประมาณ 5 ลูกนะครับ ให้เราไปกดที่หินแล้วก็ มันจะมี currency ตกออกมาให้เรารีบเก็บนะครับ ข้อ 4 ให้ฆ่า บอสโดย มีผลของโซ่นะครับ และห้ามโดนผลของหัวใจนะครับ หัวใจจะเป็นลูกกลมๆดำๆแบบนี้นะครับ เวลาเข้าไปใกล้ๆจะมีโซ่ล่ามเราไว้นะครับ ถ้าเราหลุดระยะโซ่ก็จะหายไปนะครับ ให้เราเข้าไปใกล้ๆหัวใจแล้ว รีบฆ่าบอสนะครับ challenge ที่ 39 นะครับ ผ่านการเผชิญหน้ามฤตยูนะครับ ก็เป็นคำเชิญเมเวนประเภทบอสนะครับ ให้เรา สุ่มหา mod ให้ได้ตามนี้นะครับ Challenge ที่ 40 นะครับ ฟาร์มท้ายเกม ข้อแรกเวล100นะครับ ข้อ 2 ฆ่าอากัสในเขาวงกตท้ายเกมนะครับ ก็ให้หาอากัสวันที่มันอยู่ห้องแรกใกล้ๆนะครับ โดยการหาจากเว็บ PoE Lab นะครับ ข้อ 3 ให้ลงเหมืองที่มีเลเวล 80 ขึ้นไปนะครับ 500 รอบ ข้อ 4 ใช้จ่ายบรรณาการพิธีกรรมนะครับ ก็เป็นเสาของหลีกที่แล้วนะครับ ให้ใช้ 2 ล้านแต้มนะครับ ข้อ 5 สยบผู้บงการนะครับ ให้ฆ่าบอสที่เปิดจาก NPC จุนนะครับ ข้อ 6 ผ่าน mod ในคำขาดจารึกนะครับ วิธีการนับ mod นะครับ ก็ให้ดูรูปที่มันขึ้นมาเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็มีอยู่ 4 mod นะครับ เอาละครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ